ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดย์ หากคุณตื่นเต้นกับกระบะยาวอีซูซุปี สองพันยี่สิบหก เหมือนผมวันนี้คุณเจอแจ็คพอตแล้ว นี่คือหนึ่งในจินตนาการอันน่าทึ่งที่สุดของรถกระบะแห่งอนาคตโดดเด่นใช้งานได้จริงท้าทาย และพร้อมลุยทั้งงานและการพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ผมนำเอาความกระตือรือร้น ด้านยานยนต์ การคาดการณ์เทคโนโลยีแห่งอนาคต และจินตนาการอันล้ำลึกมาผสานกัน เพื่อนำเสนอวิสัยทัศน์ที่เปลี่ยนไปด้วยภาพยนตร์และความสมจริงอย่างเท่าเทียมกันวิดีโอเด่น ต่อไปของคุณจะเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ลองนึกภาพดู กล้องเปิดออกสู่ขอบฟ้ากว้างยามรุ่งสางแสงสีเหลืองอำพันส่องประกายไปยังอีซูซุรุ่นใหม่ กระบะยาวที่ทอดยาวอยู่ด้านหลังราวกับคำสัญญาแห่งความเป็นไปได้ผู้บรรยายของเราพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่กระตือรือร้นว่า นี่คือกระบะยาวอีซูซุปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะหายใจอย่างเงียบเชียบสง่างามราวกับเงาแห่ง สมรรถนะก่อนที่มันจะผุดขึ้นมามีชีวิต มาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกอีซูซุปี สองพันยี่สิบหก สืบทอดแนวคิดจากรุ่นที่แข็งแกร่ง แต่ก็ก้าวข้ามขีดจำกัด กระจังหน้าทรงเหลี่ยมโดดเด่น สะดุดตาโดดเด่น ด้วยตราสัญลักษณ์อีซูซุที่โดดเด่น และโดดเด่นไฟหน้าเลดเรียวบางตัดกับเส้นสายที่คมชัดตัดผ่านหมอกควันยามเช้ากันชนหน้าแข็งแกร่งแข็งแกร่ง ทนทานออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งรอยขีดข่วนบนทางออฟโรด และรอยบุบในชีวิตประจำวันไฟตัดหมอกซ่อนอยู่ในช่องขนาดใหญ่ พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถบ่งบอกถึงสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่หลังถนนลาดยาง ขยับมาด้านข้างกันบ้าง กระบะท้ายยาวนี่ไม่ใช่กระบะธรรมดาทั่วไป มีความยาวถึง แปด ฟุตเหมาะสำหรับการบรรทุกของหนักไม่ว่าจะเป็นไม้เรือคายักกระเป๋าเดินทางหรืออะไรก็ตามที่คุณปรารถนาบังโคลนทรงบาโดดเด่น พร้อมลุยโคลนและหิมะโดดเด่นโดดเด่น และใช้งานได้จริงแล้วล้อหลัก ล้ออัลลอยอลูมิเนียมขนาด สิบแปด นิ้วหุ้มด้วยยางออลเทอเรนขนาดใหญ่ ให้ทั้งสไตล์และความทนทานสำหรับทุกสภาพพื้นผิวบันไดข้างพร้อมแผ่นยึดเกาะใต้ห้องโดยสารช่วยให้คุณขึ้นรถได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะลุยฝนลุยโคลนหรือลุยทราย ท้ายรถเน้นการใช้งานอย่างมีจุดมุ่งหมายไฟท้ายเลดสะท้อนถึงสุนทรียะอันเฉียบคมของด้านหน้าระบบประตูท้ายไฟฟ้าช่วยให้เปิดได้ด้วยมือเดียวเพียงกดปุ่มฝาท้ายจะกางออกอย่างนุ่มนวลเผยให้เห็นแผ่นรองพื้นกระบะที่แข็งแรงทนทานไม่แตกร้าวแม้ในสภาพอากาศหนาวเย็นในฤดูหนาวหรือร้อนจัดในฤดูร้อนวงแหวนดีในตัวและช่องเก็บของใต้กระบะที่ซ่อนอยู่แสดงให้เห็นว่าการใช้งานจริงคือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ยังคงไว้ซึ่งสไตล์ มาเปิดฝากระโปรงกันภายใต้แผ่นโลหะที่ออกแบบอย่างประณีตนั้นคือหัวใจสำคัญของเหล็กกล้าเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลสี่สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยสี่สิบ ปอนด์ฟุตเครื่องยนต์นี้ทำงานเงียบกริบแม้ขณะเดินเบา พร้อมคำรามคำรามอย่างทรงพลังตอบสนองฉับไวแต่นุ่มนวลแรงบิดของเครื่องยนต์ดีเซลให้กำลังแรงม้าต่ำสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกเชื่อมต่อกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมแพดเดิลชิปช่วยให้การส่งกำลังเป็นไปอย่างนุ่มนวลหรือนุ่มนวลตามที่คุณต้องการ ทีนี้เรามาสัมผัสภายในการประตูเปิดออกคุณจะพบกับห้องโดยสาร ที่ผสมผสานความดุดัน และความหรูหราเบาะนั่งหุ้ม ด้วยหนังผสมผ้าคุณภาพสูงที่ทนทานทำความสะอาดง่าย หลังจากทำงานมาทั้งวันแต่ยังคงความหรูหราเพียงพอสำหรับการจิบกาแฟในวันหยุดสุดสัปดาห์เบาะแถวแรกสามารถนั่งได้สามที่นั่งหรือพับเบาะตรงกลางลง เพื่อใช้เป็นที่วางแขนและเก็บของแผงหน้า ปัดทันสมัยสะดุดตาด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้ว พร้อมระบบ Infotainment Isuzu Connect ที่ให้ความ